สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels ใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มี ยอดวิวน้อยนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วแล้วมียอดวิวน้อยหรือว่ายังไม่มียอดวิวเลยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้2ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ ก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับขออภัยด้วยนะครับ ในช่องทางชิวเพย์นี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับช่องทางต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำนะครับของช่องทางนั้นให้เรียบร้อยแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ด้านบนนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเนี่ยให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Instagram ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดวิวของ Reels นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้จะเจอกับเพิ่มยอดวิว Reels นะครับตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วของบริการที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมี rate ราคานะครับที่ต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกตรงนี้เลยนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram เลยนะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ ผมจะเลือกเป็นคลิปแรกนี้นะครับมีอยู่ที่56วิวนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้เขาบอกขั้นต่ำมาที่ 100 ถึง 2 ล้านนะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดวิวไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ยอดจำนวนเงินก็จะขึ้นด้านล่างตรงนี้นะว่าค่าบริการเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ ก็พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำนะให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ของคลิปวิดีโอเราถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดวิวก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เรากลับไปดูยอดวิวนะครับของคลิป Reels ในInstagram ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ขอให้กดมาที่เมนูคำสั่งซื้อมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมินถึง2ช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับ แล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% กันด้วยนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์นะเพื่อดูยอดวิวนะครับตอนนี้ยอดวิวนะครับอยู่ที่56วิวนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง156วิวกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็แทบไม่ได้รอกันเลยนะครับก็ขึ้นเร็วมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับแต่เกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ